อ่าสวัสดีครับท่านตีนี่ ยกมือให้อาจารย์พ่อดูหน่อย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้เป็นวัน
สองวันละที่นั่งเก้าอี้ได้
นั่งเก้าอี้ได้สองวันละวันนี้ก็เลยเอามาดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อ่าสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนเออสวัสดีเอ้เห็นไหมมันสวัสดีได้ด้วยเว้ยวันนี้ โอ้ตอนห่อมาแล้วอยากจะเปรียบเทียบให้พวกเราได้เห็นเนาะ ไข้สามสิบเก้าจุดสองวันมาวันแรก ได้เดือนกว่าแล้ว กำลังยก
ถึงหรือยังลูก
ยังไม่ถึงดิ
ฮะ
มาอยู่นี่ยังถึง
เดี๋ยว
เลินวันที่สี่ปุ่นอ่ะปอ
เด้อ
อ๋อวันที่สี่ได้เดือนโอ้ยแสดงว่ามันทำงานเกินคาดเว้ย อ่านี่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 สีภรรยา
ถ่ายคนนักอะ
มันเป็นยังอะ ไม่เป็นไร ก็ญาติมาเยี่ยมก็ทำไงเนาะ
อืม
ญาติเยี่ยม ที่ก็ดูนะครับเท้าเป็นอย่างนี้อ่าเป็นหลักฐานไว้
ตอนนี้เราอยากจะได้แพมเพิร์สเนาะกับไอ้รถรถเข็นนะคะ walker ตัวเนาะ
อ่า walker รถเข็นนะครับใคร
ที่ของเก่าก็ได้ค่ะ
อ่าท่านใจบุญของเก่า อ่าที่ไม่ใช้แล้วนะครับศูนย์การเรียนรู้การแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ชนเผ่าจะมาให้คนไข้เราคนนี้ เพราะอยากให้เขาไม่เครียดมากกว่านี้ให้เขา ให้แฟนเขาได้
เดี๋ยวกาไม่ลุงเขามาเนาะแปลงเตียนอย่างจะอันได้แล้วจะ
เดิน ฝึกพ่อง
เนี่ย คุกติดตันนี่ก็ได้
อืมมันจะนั่นไปหน่อย
ถ้าอันแกเริ่มมีแห้งแล้ว
แหมหน่อยนะแหมหน่อย
กินข้าวนั่งๆเนอะถ้ากินข้าวน้อยนะมันขอบแก้วมันค่อยได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยมีแห้งเนี่ยเจ้า เพราะเดี๋ยวนี้ต้องขุนก่อน
โอ้ย
ขุนให้อ้วน
ขุน ขุนเรื่องหมูเลยเว้ย
อืม
ขุนเลยค่อยขุนแล้วค่อยเชือด
ห้ามลืมนะกินมะม่วงนะแกนไงนะ คูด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 อย่างข้างแกรอกินนี่เลย ถ้ามากินที่ละน้อยนะ ไม่ยากแล้ว
ครับ ตีทักทายหน่อยตีทักทายหน่อย
ขาดส้ม เป็นได้พ้องลูกหนังอีแล้วอ่ะ เจ็บก้นก็
มันเจ็บครับ
บ่เจ็บเนาะบ่แกนเนาะ
เจ็บละ
มาแกนนะครับ
อืม สะโพกอย่างอีเหรอบ่เจ็บอย่างสักอย่าง
มันเจ็บแล้วครับ
อืม
อืม มาเจ็บแล้วเนาะ
ครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นมาแล้วครับ
อ่าดีขึ้นเนาะ
อีก็มาเครียดแล้วจ้ะ เดือนหน้าก็หล่นแล้ว
ยิ้มได้แล้ว ครับก็ หลังจากเรา ช่วยกันดูแลนะครับ ช่วยกันดูแล
อันนี้ถ้าใครจะสนใจเรื่องยาอย่างนี้นะเจ้าตีเหมือที่คนติกินเนี่ยเนาะก็สามารถติดต่อได้จากศูนย์การเรียนรู้ได้นะเจ้า
ศูนย์การเรียนรู้การแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ชนเผ่านะครับสมุน
ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าสองเจ็ดห้าห้าสี่นะเจ้าถ้าใครสนใจเรื่องยานะเจ้า
ก็ การรักษาคนป่วยเป็นหน้าที่ของหมอ นะครับเป็นหน้าที่ของหมอดูแลไป การจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เราเห็นสภาพนะครับ แฟนคนเดียวทำงานอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ